กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ที่ป่าแดงอีกแล้วครับ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเราไปลุยบังเกอร์ A มาแล้วใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าเราได้การ์ดนะครับต่างๆมาจากซอมบี้นะครับแล้วก็ได้จากกล่องเนาะในบังเกอร์ A ทีนี้ประเด็นของเราก็คือว่าไอ้การ์ดเนี่ยสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยมันไม่ได้หายากแต่ที่มันหายากคือสีแดงเพราะเราต้องฆ่าบอสใช่ไหมครับแล้วก็ตัวอื่นๆมันก็ได้น้อยอ่ะ นี้เราจะลองมาดูว่าเรามีเวลา 3 วันเนี่ยในการที่จะรอ reset บังเกอร์ A เนี่ยแล้วเราจะหาการ์ดเนี่ยจากป่าแดงได้ไหมซึ่งผมไปหามาแล้วรอบหนึ่งแล้วผมเจอก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับตามล่าหาการ์ดแดงในป่าแดง แล้วถ้าเกิดว่าผมหาได้ครบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิด หีบแดงที่ผมไม่ได้เปิดให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับวิธีการต่อสู้กับไอ้พวกนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คืออย่าให้เหม็น นะ ก็ที่หนักอกหนักใจมากที่สุดก็คือเจ้า Spitter นั่นแหละครับที่มันจะทำให้เราเหม็นนะครับมันจะวิ่งใส่เราเนาะ โอเคของที่ให้เก็บก็คือพวกเบอร์รี่ครับนั่น Spitter มาครับ step เดิมครับ เดี๋ยวมันไม่พ่นพิษใส่ใช้ step เดิมไม่ได้ ฟันมันไปก่อน โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปิดกล่องเลยครับเสียวเดี๋ยว Big One มาเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยนี่ท่านวิ่งสวนไปเลยนะครับ ให้มันพ่นพิษใส่เห็นไหมเราจะหลบได้พอดีนะครับแล้วโดยปกติเหมือนเดิมครับพวก Spitter จะพ่นพิษ2ครั้ง ก่อนนะครับแต่บางตัวก็ไม่พ่นอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะพ่นมากกว่า2ครั้งก็มี โอเคครับกล่องแรกผ่านไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังไม่ได้การ์ดครับ และเราก็ต้องมาดูด้วยนะว่าศพซอมบี้ตามป่าเนี่ยมันจะมีการ์ดไหม คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบนะครับ โอ้โหตอนนี้อยู่กันเป็นกลุ่มเลยว่ะ ไม่คุ้มมากพอที่จะเสี่ยงเปลี่ยนอาวุธดีกว่า จะได้แบบว่าฆ่ามันได้ง่ายขึ้น โอ้ Spitter มาพ่นพิษไปให้โดนกันเองบ้าง ข้างหลังใครวะ Spitter หรือใครดูก่อนอ๋อ Spitter โอเค โอ้มันพ่นพิษครับ อย่าพลาดนะครับโดนอีกทีเดียวเหม็นเลยนะครับโอเคหลบได้ <laughs> เกือบเหม็นนะถ้าเหม็นนี่งานเข้าเลยนะฮะ อันนี้มีคนชอบถามว่าการ์ดเนี่ยได้จากที่ไหนก็ตามที่เห็นนะครับว่าได้จากซอมบี้เนาะมันจะสุ่มๆกันไปครับการ์ดก็มีหลายชนิดครับ A B C D F อะไรเงี้ยมีเยอะมีเยอะ เอาล่ะเดี๋ยวดูกล่องนี้ครับ โอ้เดี๋ยวใครอีกอะ Spitter โอเควิ่งสวนไป หนึ่งใครอีกอะ Spitter อีกแล้ว เยอะว่ะ ใครอีกนะโอ้โหไอ้อ้วน <laughs> มากันเยอะแยะเลย อย่าเหม็นพอครับโอเคจบ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่กลัว Spitter ก็สำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการมาป่าแดงนะครับผมสาธิตให้ดูล่าสุดคือ episode ที่ 48 เนาะ ก็คือจริงๆใช้ชุดธรรมดาก็ได้นะครับชุดแรกสุดอะ แล้วก็อาหาร 20 นะครับแล้วก็พวกอาวุธระยะประชิด นะฮะพวกมีดอิโต้หรือว่าชแลงก็ได้2อันนะครับก็สามารถที่จะอยู่ที่นี่ไหวนะครับ รอดอยู่รอดนะฮะ นี่ก็พูดได้ฟังอีกทีกันแล้วกันนะครับเอาเรามาดูกล่องนี้ได้คูปองเขียวครับผม ไม่ได้คูปองแดงนะฮะเราอยากได้คูปองแดงนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้หมาโอเคไม่มีปัญหาครับพวกนี้ แต่เรายังไม่ได้การ์ดจากศพซอมบี้เลยนะครับยังไม่มีนะ หรือว่ามีก็ไม่รู้ผมอาจจะกดเร็วเกินไป ดูที่การ์ดก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนี่กล่อง2อันนี้โชคดีครับอยู่ใกล้กันอ้าวเวนเอาอีกแล้วครับ ตัวละครเราพูดขึ้นมาเกี่ยวกับบิ๊กวันครับจะเจอบิ๊กวันหวดปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไอ้อ้วนตัวนี้เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆแล้วนะครับใครที่ถ้าใครดูไม่ทันดูในแผนที่นะฮะย้อนหลังกลับไปดูตรงแผนที่นะครับไอ้อ้วนตัวนี้เพิ่งเกิดสดๆเอ้ยเดี๋ยวโมแต่โม้แหม โมแต่อธิบายหลบไม่ทัน โอ้โห เนาะเต็มเต็มเลยว่ะมาเชเต้มา ผมพลาดเพราะโดนกระโดดทับบ่อยเกินไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อาจจะแบบว่าตื่นเต้นเกินไปหน่อยครับศัตรูเกิดเยอะ โอเคอะดูกล่องนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวใครเกิดอีกอะ Spitter ครับอย่าให้ติดพิษนะครับโอเค ไม่ใช่ติดพิษติดเหม็น โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาละกดเบอร์รี่ไปพังๆครับ อย่าอยู่หน้าจอเก็บของนานนะฮะเพราะว่าอาจจะวูบได้โดยไม่รู้ตัวนะฮะ นี่ด้วยความปรารถนาดีจากนาย Shorty Bluejova ครับ โอเคเดี๋ยวดูกล่องนี้บ้างเดี๋ยวเอากวางก่อนเอ้ยไม่เอา เอากล่องก่อน Big One เกิดเราจะได้คุ้ม โอเค ยังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับของพวกนี้จริงๆของที่ใช้ในการแก้กลไกบังเกอร์เอตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเก็บพวกอย่างอื่นด้วยก็ดีนะครับไม่ต้องเก็บพวก ที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ Spitter มาโอเค สูตรเดิมครับตอนนี้เราก็น่าจะเปิดไปครบ5กล่องแล้วนะครับ เอาล่ะก็กลับไปเก็บของที่บ้านมาแล้วรอบนี้นะครับเรามาดูหินแดงบ้างครับผม ดูซิว่ารอบนี้จะได้การ์ดอะไรกลับไปบ้างนะครับหวังการ์ดแดงแต่ว่า <laughs> ดูจากสภาพแล้วน่าจะได้ยากนะครับคืออันนี้บอกเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับอันนี้ไม่รู้พูดไปยัง คือการ์ดเนี่ยมันได้จาก3ที่เนาะก็คือได้จากกล่องตามป่าแบบนี้แหละแล้วก็ได้จากซอมบี้และก็กล่องในบังเกอร์ A และก็ได้จาก airdrop ด้วยนะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเค ฆ่าพวกที่ไม่เกี่ยวข้องให้หมดก่อนนะฮะ แล้วเราต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะเจอ Big One หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะหาแร่ bauxite ด้วยนะครับ ดูซิว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะ โชว์เอ้ยเดี๋ยวใครโอเค Spitter แต่ตัวนี้ไม่พ่นพิษก่อนนะครับ ผมเพิ่งอาบน้ำมาจากที่บ้านเพราะนั้นไม่น่ากังวล น่าจะโดนได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ กดยาหน่อยนะฮะ เดี๋ยววูบเดี๋ยววูบ เพราะว่าผมกลัวแบบว่าเดินเดินด้อมด้อมมองๆอยู่ปุ้ง sniper มา3 2 2 3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ปั๊มเลือดนี่อาจจะวูบได้เลยนะฮะ เอาล่ะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย โอเค แลดูว่าฟาร์มง่ายขึ้นด้วยเนี่ย หรือว่าเราไปบ่นเยอะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าป่าแดงไม่ค่อย อะไรอะป่าแดงฟาร์มยากนู่นนั่นนี่ เราไปบ่นกันบ่อยๆ GM เขาปรับให้นะครับ นี่ยังไม่เจอพวกไอ้อ้วนเขียวเลยเนี่ย โอ้ยอยู่ดีๆ hungry โอเคใคร อ๋อ อันนี้เป็นคนเนาะ ถามว่าสู้ไหวไหมสู้ไหวนะ สู้เลยแล้วกัน คือเขาใช้ machete ครับ ผมจะได้ขโมยเสื้อผ้าเขาต่อด้วย โอเค เยี่ยม เสื้อผ้าผมก็ใกล้พังแล้วไง ก็ใส่ของที่เขาเอามานะครับ เฮ้ย เดี๋ยวใคร โอ้โห พูดถึงไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมาเลย เดี๋ยวแป๊บนึง คือผมปั๊มยาจะหมดแล้ว ผมเลยเดินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ หาไอ้นี่ก่อน ของกิน คราฟของกินอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องคราฟก็ได้นี่หว่า มีเบอร์รี่นะครับ พอดีผมเอาเบอร์รี่มานะครับ กับ medkit นะครับ ไม่ medkit ขอโทษ bandage แค่ 5 อันนะครับ วิ่งหากล่องก่อนนะฮะ กล่องอยู่ไหน กล่องอยู่ไหน ชึบ เดี๋ยวข้างล่าง Spitter แน่ๆ ไม่ได้วิ่งตรงหาเราแบบนี้ Spitter ชัวร์ หรือไม่ก็บางทีก็เป็น snipe Spitter อ้าว ตัวนี้ไม่พ่นพิษ เฮ้ย หลบได้เปล่าไม่รู้ครับ มองไม่ทัน โอเค เอาล่ะ ดูกล่องแรกของเราครับ การ์ดแดง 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 <laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไหนๆก็แบบว่าไม่ค่อย drop ปืนแล้วเนาะ ก็ drop การ์ดแดงให้เราหน่อย ใครอีกอะ ไอ้อ้วนเขียวปะ โอเค ใช่ โอเคเดี๋ยวผมคราฟยาขึ้นเอ้ยไม่ต้องก็ได้มั้งน่าจะไหว เราเคลียร์ซอมบี้ไปเยอะละ เดี๋ยวเอาไอ้เชอร์รี่ขึ้นมา เบอร์รี่เบอร์รี่ไม่ได้เชอร์รี่เบอร์รี่นะฮะ กล่องนี้เปิดไปแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวสปิด พลาดครับพลาดไปหนึ่งครั้ง โดดบ่อยๆหน่อยดิถ้าโดดบ่อยๆอ่ะเราจะได้เปรียบ <laughs> ได้การ F การ F ก็ drop ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะแต่ผมมีเยอะแล้ว <laughs> โอเคกางเกงขาดไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวใครมาดูก่อนโอเค Toxic Spitter นะฮะ สายตาต้องไวนะครับอันนี้เน้นย้ำเสมอนะฮะ ตามอีกไอ้อ้วนใช่ไหมโอเค ไอ้อ้วนเขียวพี่ใส่ไกล โอเค ดูกล่องนี้สิ ขอกางเกงพี่ใส่หน่อย ได้สีแดง เจ๋งเป้ง โชคดีแล้วล่ะเพราะว่าจากคำสันนิษฐานของเราคือ1อะไรนะ1แมปจะมี การ์ดใบหนึ่งใช่ไหมครับอันนั้นคือคำสันนิษฐานของเรานะครับแต่มันน่าจะมีมากกว่านั้นนะ แต่แบบว่าอยู่ที่ดวงไงซึ่งดวงผมก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าไม่ค่อยมีนะฮะ เปิดกระจับปองมาพันกว่าเกมก็อย่างที่เห็นครับเกลือทั้งนั้น <laughs> เกลือทั้งนั้น มีไม่เกลือแค่5เกมฮะ โอเค เอาละ วิ่งอยู่ในโขดหินนี่อันตรายครับบางทีเราซิกแซกหลบยากเอ้า โอ้โหมาเยอะเลยใจเย็น ข้างล่างใครวะ หักหลบไม่ทันเอาใหม่โอ้โหคราวนี้เยอะเลย คือผมดันวิ่งไปเองไงและคราวนี้ผมก็ไม่ได้พกยาด้วยนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หักหลบหน่อยโอเคได้อยู่ ให้มันยิงกันเอง โอเคได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่แต่เราจะเหม็นแล้วครับออกไปก่อนแล้วค่อยเข้ามาใหม่ทีนี้การเข้ามาใหม่รอบนี้ซอมบี้มันจะแห่กันมานะครับสู้กับเราเยอะเพราะนั้นก็อาจจะต้องคราฟของกินนะครับรอไว้ก่อน แบนเดดเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากเศษผ้าผมมีค่อนข้างเยอะก็เนี่ยแหละครับ ก็เก็บจากซอมบี้มาก็ได้เยอะเห็นไหมครับใครที่ยังขาดอยู่ก็ เนี่ยแหละวิธีที่ได้ผ้าไวที่สุดก็จากซอมบี้นี่แหละครับไวมาก โอเคเข้าเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเหม็นตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราฟาร์มมาจนซอมบี้มันจะหมด map แล้วไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคซอมบี้เริ่มไล่ละ โอเคยังมีตัวที่พ่นพิษอยู่ไม่เป็นไรครับ พ่นอีกไหมไม่พ่นแล้วนะครับ มีแต่กระโดดแทนนะครับโอ้เสื้อขาดเลย อ้าวเสื้อพังเอ้ยไม่ให้ของพังไม่เป็นไร วิ่ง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 เปลี่ยนชึบเอ้ยกดผิดกดไม่โดน <laughs> กดไม่โดนสายตาอาจจะแบบว่า เร็วกว่าสมองสั่งการไม่ทันครับเก็บของเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดดกันใหญ่ โดดกันไปโดดกันไปโดดเยอะๆโดดเยอะๆตอนนี้เหม็นแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อย ซอมบี้น่าจะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเก็บพวกไอ้นี่ด้วย ผ้าไม่ใช่ผ้าห <laughs> ญ้า นะครับ เอาล่ะกล่องนี้เก็บไปแล้วเนาะคือผมจะคราฟเสื้อผ้าไงผมคราฟรองเท้าก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะได้วิ่งเร็วนะฮะเวลาหนีเหนืออะไรอย่างนี้จะได้ง่ายขึ้นแล้วก็เหลือเสื้อเนาะ เอาล่ะวิ่งตามหากล่องกันต่อ เสื้อโอ้ยังต้องเก็บอีกอันนึง โอเคคราฟกันสดๆ ขอการ์ดแดงอีกเอ้ยเดี๋ยวใครดูก่อนใครอ๋อ Toxic Spitter โอเค สายตาอย่างที่บอกแหละครับอยู่ที่แผนที่ตลอดเวลานะครับ <laughs> คุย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 อ๋อได้สีเหลืองด้วยเอ้ยรอบนี้ดีว่ะคราวที่แล้วเกลือรอบนี้ไม่เกลือเว้ย ทีนี้ต้องมาขยันฟาร์มแล้วนะเนี่ย คำถามคือแล้วป่าเหลืองมีไหมคือ GM บอกว่าไม่มีนะใน patch อัปเดตเขาบอกว่า ต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เผื่อลืมพูดเนาะก็พูดใหม่กันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมก็ทำการขุดมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอบนี้ได้ bauxite 5ก้อนนะฮะถือว่าค่อนข้างดีนะฮะที่ใช้ pickaxe บ้านๆแล้วได้5ก้อนเนี่ยโคตรได้โคตรยากเลยนะครับหรือมันปรับแล้วก็ไม่รู้นะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามที่เห็นครับว่าเราสามารถหาการ์ดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดทั้ง3สีเลยเนาะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่าผมไปป่าแดงแล้วได้การ์ดเขียวมาอันนี้แล้วได้2การ์ดเลยนะครับก็ค่อนข้างคุ้มนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสะสมครบเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งไว้ไปเปิดนะครับการ์ดกันละกันว่าการ์ดแดงเนี่ยกล่องดำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ